ในตอนนี้ครับผมเหลือเวลาอีกแค่ 44 ชั่วโมง หรือว่าประมาณ 2 วันเท่านั้นครับ กับภารกิจไต่แรง 50 ดาว ด้วย full team ในงบ 1,000M ครับ และคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของภารกิจของเราครับ โดยในตอนนี้ครับผมอยู่ rank แชมเปี้ยน 16 ดาว มาดูกันครับว่าผมจะสามารถเพิ่มดาวได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปลุยกันเลยครับ CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีด้วยการรีวิวมากกว่า 1,700 รีวิว เติมสนุกไม่มีสะดุด ต้อง CookieLand Shop โหลโหล โอเคครับ สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนครับผม แต่ก่อนที่จะไปลง rank ครับ ผมขอมาแนะนำทีมก่อนนะครับสำหรับทีมผมครับ หน้าตาชุดเดิมเลยนะ แต่ว่าที่จะมีเพิ่มให้มาครับ นั่นก็คือเรื่องตาทีมครับ ตาทีมของผมเนี่ยเลเวล3แล้วนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมการแข่งขันฉลองเทศกาลครับ ตอนนี้เป็นเลเวล3แล้วนะ แต่ว่ากิจกรรมจากยุคโลกเนี่ยยังแค่เลเวล2เองนะครับ จริงๆผมก็อยากเพิ่มนะ แต่ว่าน่าจะเพิ่มไม่ทันแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาครับ แล้วท่านผู้ชมดูทีมตรงข้าม เอ็มปัปเป้อาร์ไนผมจะไหวไหมเนี่ย และเหมือนว่าจะเป็นศึกเอลกลาซิโก้ด้วยครับ บาร์ซ่าปะทะมาดริด เดี๋ยวเราต่อบอลก่อนครับ ให้ทีมเขาเสียตำแหน่งก่อนนะ โอ้โหไวจัดเอ็มปัปเป้เกือบโดนแย่งครับ ปึ๊บ ผมจะเน้นเป็นแผนการต่อบอลนะครับ ปรึ๊บหมุนหนึ่งที โอเค ไปครับ สวยมาก คาฟู คาฟูเปิดเลยครับตรงนี้ แต่ว่าล้ำหน้าก่อน ส่งเข้ากลางให้อาร์ไนครับ อาร์ไนส่งคืนแจซินโย แจซินโยฟุบฟับ แล้วก็โดนตัดได้ ใช้ได้นะทีมเรา ตรงนู้นว่างไปครับ เดลเบโล เดลเบโลเห็นเพื่อนว่าข้างในครับ ส่งยัดในมายังไม่ได้ครับ เอ้ย โดนครับ ชาวต้านส่งเข้ากลางมา แล้วก็เอ็มปาเป้ปั่นง่ายๆครับ 1-0 แย่แล้วครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 30 นาที ไปลองลูกสูตร เผื่อได้ เปโด เปโดทันไหม ไม่ทันฟาไนครับ รุดกุลิต ส่งเข้ากลางครับ ชาวต้านส่งคืนกุลิต และข้างในไม่มีเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ 2-0 มามาดาชิวิลี่ เหลือเวลาอีก1นาทีครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ติกิตากะ ข้างในว่างแล้วก็หมดเวลาครับ มาดูกันต่อในเกมที่2ครับ เกมแรกเรายังไม่สามารถทำประตูได้นะ ท่านผู้ชมดูเกมที่2ดิ จอร์จเบสแกเรตเบล แต่ละทีมนะผู้ชม นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องเจอในแต่ละวันนะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าทำไมผมอยู่แรงแค่แชมเปี้ยน16ดาว นี่แหละครับท่านผู้ชม ผมเจอแต่ปีศาจ ปึ๊บปึ๊บสวยมาก เปโด เปโดเปิดบอลเข้ากลางครับแล้วก็จักรยานอากาศยังไม่ได้ เกือบสวย สวยมากไปครับ จังหวะสวนกลับ เราวัดตัวตัวนี้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ยครับท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าเราวัดตัวตัวนี่เสียเปรียบนะครับ ผมเลยอาจจะต้องพลิกไปพลิกมาหน่อยสวยครับแล้วก็เรียบร้อย มาลุยกันต่อครับ ในตอนนี้ครับผมยังไม่สามารถเอาชนะได้สักเกมนะ เพราะว่าทีมที่ผมเจอแต่ละคนนี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ผมจะต้องเงียบๆหน่อยนะครับผมพูดเยอะผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่เลย เพราะว่าปกติผมไต่แรงนี่ผมจะแบบ ไต่แบบเงียบๆเลยนะ แบบเงียบๆเลยอะไม่พูดเลยนะ แต่ว่าเวลาผมทำนี้ผมอาจจะต้องพูดนิดนึง เปโด fake shot หมุนหนึ่งทีหลบลิเซ่ แล้วก็เปิดเข้ากลางให้มาเทอุสได้โมงครับ ลาฟิย่ายังไม่ได้ เอาคืนไม่ได้อยู่มาเทอุส แต่ว่าโดนแย่งเหมือนเดิมครับนูเนียจากตอนนี้ ได้อยู่ครับแล้วก็ยิงเลยตรงนี้ยังไม่ได้ เดี๋ยวเปโลสวยมากสับมาแล้วก็ยิงตรงนี้ยังไม่ได้ ผมขอพักแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับผมรู้สึกว่าผมจะโดนดูถูกจากทีมตรงข้ามมากเกินไปนะ ทีมตรงข้ามนี่ยิงผมไม่หยุดเลยครับ ดังนั้นครับผมขออนุญาตเปลี่ยนตำแหน่งกองหน้าทั้ง4ตำแหน่งของผมหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทีมผมจะเปลี่ยนไปมากได้ขนาดไหนถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันต่อเลยครับ มาครับ ทีมผมในตอนนี้เนี่ยกองหน้ารถถังเลยนะ ส่วนกองหลังนี่รถไถครับ ทีมเขาก็ไม่ธรรมดานะ ถือว่าตึงเอาเรื่องครับ แต่ผมจะยิงไม่หยุดแล้วบอกเลย ผมจะบุกอย่างเดียว ถึงเขาจะยิงผม3ลูกผมก็จะเอาคืนมา4ลูก มา ไม่ใช่อะไรหรอกผมแค้นครับ ยิงเขาไม่ได้เลยไปเดเมเล่ โยนกับสตาร์ fake shot หนึ่งที ตอกหลบ เขาไม่หลุดเลยวะ ข้างในว่างครับตอติแต่เหมือนจะล้ำหน้าก่อน มาโดนกับเซเลปโตไปครับ เดมเบเล่ลูกรัก ฟูฟับหายแล้วก็เรียบร้อยครับ 1-0 มาดิผมบอกเลยว่าผมแค้นจัดตอนนี้ ไปเปโด โชว์หน่อยเว้ย ยังไม่ได้ครับตอติได้บอลโยนครับยิงเรียบร้อย ริเบอรี่ได้บอลสวยมากริเบอรี่จับบอลแล้วก็ยิงเลยครับ1-0เพื่อนๆครับ ผมขอจบความทรมานไว้เพียงเท่านี้ดีกว่ากับภารกิจไต่แรงขึ้น50ดาว ผมขอยุติการเล่นไว้เพียงเท่านี้ครับอยู่ที่แรงแชมเปี้ยน10ดาวนะครับ และนี่ก็คือ full team ในงบ 1,000M ครับ เต็ม10เพื่อนๆให้กี่คะแนนครับสำหรับทีมนี้ผมรู้สึกว่าภารกิจนี้เนี่ยยากมากๆเลยนะครับน่าจะเป็นภารกิจที่ยากที่สุดตั้งแต่ผมทำคลิปมาสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอจบภารกิจไว้เพียงเท่านี้เลยละกันแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีด้วยการรีวิวมากกว่า 1,700 รีวิว เติมสนุกไม่มีสะดุด ต้อง CookieLand Shop